เรากลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการนะครับ เดี๋ยวในช่วงนี้เราไปร่วมพูดคุยกับคุณธวัชชัยอัศวพรชัยนะครับ ท่านเป็นรองกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ ASL จำกัดนะครับ สวัสดีครับคุณธวัชชัยครับ สวัสดีครับคุณธวัชชัยครับ สวัสดีครับคุณธวัชชัยครับ
ฮัลโหลครับ
ครับคุณธวัชชัยครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณชัดบัตรและก็ท่านนักลงทุนทุกท่านครับ
ครับ ครับก็ตลาดหุ้นบ้านเรา สัปดาห์นี้ดูไม่ค่อยดีนะครับ คุณธวัชชัย
สัปดาห์นี้แกว่งตัวผันผวนนิดนึง
อืม
นะครับแต่ก็เท่าที่เห็นมา ตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์จะเห็นได้ว่า ตัวของระดับอินเด็กซ์เองจริงๆแล้วก็ไม่ได้ ก็เหมือนกับว่ามีแรงซื้ออยู่เหมือนกัน
ครับ อืม
นะครับซื้อในระดับที่เรียกได้ว่า ซื้อในระดับที่เรียกได้ว่าอยู่ใน จุดที่เรียกว่ายืน support
ครับ อืม
นะครับยืน support แล้วก็ พอถึงจุดหนึ่งแล้วก็ไปถึงแนวต้าน ก็มีแรงขายออกมา
ครับ อืม
นะครับเหมือนกับว่า จะเล่นเพื่อที่จะอยู่ในกรอบแคบๆเพื่อที่จะรอดูปัจจัยต่างๆซะมากกว่า
อืม
นะครับจะเป็นภาพที่ เหมือนกับว่าลงซื้อขึ้นขายแล้วก็รอปัจจัยต่างประเทศที่ชัดเจนบ้างหรือว่าปัจจัยภายในเราซึ่งปัจจัยภายในของเราเองเนี่ยตอนนี้โฟกัสก็จะไปอยู่ที่ต่าง
ครับ อืม อืม
ในขอภายนะปีหน้า
ครับ อืม
จะเป็นภาพอย่างนั้นซะมากกว่า
อืม
นะเราจะเห็นได้ว่าช่วงนี้เองอ่ะ ยังไม่มีเรื่องอะไรที่โดดเด่นชัดเจนเลย
ครับ อืม
นะครับถึงแม้ว่าตัวเลขการส่งออกของไทยออกมานะปรับตัวลดลงมานะครับถ้าเทียบกับเดือนก่อนหน้าอย่างเดือนตุลาคมเนี่ยเทียบกับเดือนก่อนก็จะติดลบไป
อืม ครับ อืม
8แต่ถ้าเทียบ ทั้งปี year on year จะติดลบ
ครับ
5นะครับแต่ก็ยังมีสายสัญญาณที่ดูดีดูข้อสงสัยอยู่อย่างนึงก็คือกระทรวงพาณิชย์เองเขายังคงเฝ้า
อืม
การส่งออกของเราติดลบไว้ที่เดิมนะครับทั้งปีนั่นหมายความว่าเราก็ตีความว่า
ครับ อืม
อีกสองเดือนที่เหลือ
ครับ
ถูกไหมฮะพฤศจิกายนกับธันวาคมตัวเลขอาจจะดีขึ้น
อืม ครับ อืม
ตัวเลขอาจจะดีขึ้นก็คือเป็นบวกแหละ
อืม ครับ
คือต้องเป็นบวก
อืม
นะครับแล้วก็ ถ้าเป็นบวกจริงในช่วง2เดือนหลังเนี่ยถือว่าสายสัญญาณมาละดีขึ้น
ครับ อืม
หรืออีกประเด็นหนึ่งก็คือ ถ้าตัวเลขการส่งออกมาอีกเดือนหนึ่งแล้วติดลบอีกครั้นี้ปรับตัวเลขแน่นอน
อืมครับอืม
นะฮะ ปรับตัวเลขปลายปีก็อาจจะไปส่งผลถึงตัวเลขของปีหน้าด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น
อืม
มันตีความได้ไม่ชัดเจนนักลงทุนก็เลยเริ่มที่จะ
ครับอืม
play safe ตัวเองด้วยการถือครองเงินสดมากกว่า
อืม ครับ
ที่จะซื้อเข้าพอร์ตเพราะฉะนั้นเองก็จะกลายเป็นปรับพอร์ตเล่นระยะสั้นๆมันก็เลยสอดคล้องกับ
อืม ครับ
SET Index ที่ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเป็นการปรับตัวลงมานะครับ
อืม
เป็นการ test แนวรับที่ 1,380 จุด
ครับอืม
นะครับก็คือประมาณ 1,380 แหละนะ
ครับ
ช่วงที่ผ่านมาก็คือ ลงซื้อขึ้นขายไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้เองก็เน้นไปเลยนะครับ
อืม
1,380 แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็จะเป็น up trend line เส้นบางๆก็คือ 1,373 ประมาณนี้
อืมครับ
นะครับถ้ายืน 1380 ไม่ได้จริงๆก็วันนี้ก็ต้องมาเล่นกันใหม่ที่ 1373 แต่ 1373 ปุ๊บเนี่ยจะให้ซื้อ medium term เพิ่มเข้ามานิดหนึ่ง
ครับอืม
นะครับซึ่งหุ้นกลุ่มธนาคารเองเนี่ยปรับตัวลงมาเยอะ
ครับ
ในหลายๆหลักทรัพย์เนี่ยปรับตัวลงมาเยอะละแล้วก็อย่าง
อืม
InTouch
ครับ
ถูกไหมฮะอย่างกลุ่มสื่อสารเองเนี่ยถึงแม้ว่าแรงกดดันทำให้เซ็ตร่วงลงมาก็จริง
อืม ครับ
แต่ถึงจุดหนึ่งแล้วเขาน่าจะ reverse กลับขึ้นไป
ครับอืม
นะครับถึงแม้ว่าต้นทุนคือต้นทุนในการปักเสาอะน้อยลงกว่ารอบที่แล้ว
ครับอืม อืม
ขออภัยนะมีต้นทุนในการปักเสาแต่ไม่มาก
ครับอืม
ขออภัยนะไม่มากนะ แต่ต้นทุนค่า license เนี่ยจะค่อนข้างแพงสักนิดหนึ่ง
ครับอืม
นะฮะมันพอเห็นต้นทุนค่า license เนี่ยก็ตีความได้ ว่าเขาอาจจะต้องบันทึกอะไร ที่มากสักหน่อยหนึ่งอย่างเช่นบันทึกค่าเสื่อม
อืม ครับ
นะครับแล้วก็จะต้องกระตุ้นให้สร้างรายได้จากใบอนุญาตใบนี้มากขึ้นสักหน่อยหนึ่ง
ครับอืม
อันนี้นี่ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่นักลงทุนมองกันก็เลยชะลอการลงทุนในกลุ่มสื่อสารไปแต่ถึงแม้ว่าชะลอไปแต่ผมก็มองว่าราคาหุ้นในกลุ่มสื่อสารอย่างกรณีของ InTouch Advance เนี่ย
ครับ
นะครับก็น่าจะพอที่จะเล่นรอบได้หรือว่าเริ่มจับจ้องมองที่จะซื้อในระยะ
อืม
medium term นะครับ
อืมก็ถือว่าน่าสนใจอยู่นะครับถ้าย่อแล้วทรูล่ะครับแล้วทรูล่ะครับ
ครับ ทรูเองขอดูในเรื่องของ การ จ่ายค่า license สักนิดหนึ่ง
ครับอืม
นะครับก่อนที่จะตัดสินใจอะไรไปอันนี้นี่เป็นภาพใหญ่ๆนะ
อืม อืมอืมครับ
ไม่ได้หมายความว่าเจาะจงไปที่หุ้นหลายตัวมากนัก
ครับอืม
นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเองอาจจะต้องรอดูประเมินในเรื่องของ ตัว valuation ออกมากันใหม่ทีหนึ่งเพราะว่าตัวนี้เองเนี่ยต้องยอมรับอยู่อย่างนึงว่า ค่า license เหนือ
อืม
สูงกว่าที่คาดหมายกันไว้เยอะ
ครับอืม
คือเราอาจจะคาดการณ์กันว่า license ตัวนี้เองเนี่ยน่าจะประมูลออกมาสัก แพงสุดเท่าไหร่เนี่ยนะ scenario ต่างๆออกมาเยอะเหมือนกันแต่พอมาเจอของจริงเข้าไปปุ๊บเนี่ย
ครับอืม อืม อืม
เราอาจจะสูงคือสูงกว่าที่คาดเยอะเลยล่ะ
อืมอืมครับอืม
นะครับก็เลยต้องปรับประมาณการกันบ้างแต่ก็การปรับประมาณการทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับ
ครับ
projection ที่ว่า คุณจะสร้างรายได้ในอนาคตเข้ามาได้เท่าไหร่
อืมครับ
อันนี้เป็นภาพนั้นซะมากกว่านะ
ครับก็ต้องดูความชัดเจนหลังจากนี้ไปหน่อยนะครับ
ขอเวลาสักนิดหนึ่ง
ครับได้ครับได้ครับก็โดยสรุปนี่ภาพรวมของตลาดทุนบ้านเราสัปดาห์ช่วงต้นสัปดาห์มาถึงเมื่อวานนี้ก็ยังเป็นลักษณะการเล่น
เล่นรอบขึ้
เล่นรอบกันกับกรอบลง
นขายลงซื้อขึ้นขายลงซื้อแต่การลงเนี่ยมันจะเป็นการตั้งรับถอยลงมาเรื่อยๆอย่างวันนี้ดู
ซึ่งขายลงซื้อ ครับ ก็
1380 ใช่ไหมฮะถึงแม้ว่า SET Index จะปิด
ครับ อืม
1381.4 ก็ตาม
ครับอืม
นะครับดู 1380 ก่อนนะ
ครับอืม
เพราะว่าอย่างปัจจัยความกังวลของเราเรื่องของกรณีฝรั่งเศสรัสเซียตุรกี
อืม
เริ่มที่จะผ่อนคลายลงไปได้นะผมว่าน่าจะผ่อนคลายไปได้เพราะว่า
ครับอืม
ตัวของตลาดต่างประเทศเองอย่างในโซนยุโรปเองเนี่ย
อืม
ฝรั่งเศสเองเนี่ยเมื่อคืนก็บวก 1.51%
ครับอืม
นะครับเยอรมันบวกเยอะหน่อยหนึ่ง
ครับ
2.15 เนี่ย
อืม
ถูกไหมฮะแล้วก็ทางด้านอิตาลีสเปนก็บวกนะครับ UK ก็บวกขึ้นไป
ครับ ครับอืม
แต่ UK กับทางด้านสเปนจะบวกน้อยหน่อยหนึ่งทางด้าน
อืม อืม
อิตาลีจะบวก 1.87%
ครับอืม
นะฮะเช้านี้ตลาดหุ้นที่เปิดแล้วก็บวกดี
ครับอืม
นะครับนี่ก็อีกบวก104จุดนะครับแล้วก็ออสเตรเลียบวกไป41จุดนะครับ
อืม ครับอืม
ก็ยังไม่ถึง 1% กันทั้งสองตลาดนี่แหละ
ครับอืม
นะครับเมื่อคืนดาวโจนส์บวกนิดเดียวเองไม่มีนัยสำคัญอะไรมากมายก็อาจจะต้อง
อืม
รอดูในเรื่องของราคาน้ำมันกันต่อไป
ครับอืมแล้วสำหรับวันนี้นะครับมองตลาดหุ้นบ้านเราจะมีทิศทางไปไหนครับยังเหมือนเดิมครับยัง
ครับ
sideway เล่น ขึ้นขายลงซื้ออยู่อย่างนี้อยู่ทดสอบแนวต้านเดิม
อย่างวันนี้น่าจะขึ้นไปก่อนนะขึ้นไปก็คงจะต้องถูกขายลงมาแล้วก็กลับลงมาซื้อด้านล่าง
ครับ อืม อืมครับ
คราวนี้ประเด็นที่ขึ้นไปครั้งนี้เองเนี่ยจะมีแนวต้านอยู่ที่ช่วงของระดับราคา SET Index อยู่ที่ 1390 1393 นะ
ครับอืม
ตรงนี้เรามองว่าน่าจะมีแรงขาย
อืม
แต่พอลงมาจะมีอยู่2ระดับ
ครับ
1380 ถ้าหลุดก็คือ จะเป็นต้อง sell ไปเลยนะครับแล้วก็มาซื้อ 1373สำหรับคนเล่นรอบที่จะสั้น
ครับอืม อืมครับ
นะครับมันจะได้แค่นี้แต่ 1373เราค่อนข้างจะมั่นใจว่ามีการกลับตัวขึ้นแน่นอน
ครับ อืม
แต่ถ้าจะเทียบกับความมั่นใจที่1380ความมั่นใจ1380น้อยกว่า
ครับอืม
แต่มาถึง 1373มาต้องซื้อเล่นรอบ
อืม อืมครับก็
นะครับซื้อเล่นรอบกลับขึ้นไปก็เน้นหุ้นใหญ่ไว้ก่อน
เป็น ครับอืม
วันนี้เราแนะนำ Advance นะ
ถ้าหุ้นใหญ่ อืมถ้าหุ้นใหญ่ ย่อ
Advance InTouch 2ตัว
ก็ตั้งรับ อืม
ตั้งรับนะตั้งรับ
ครับก็ยังเป็น
Advance InTouch ก็น่าเล่น
อืม แล้วสำหรับหุ้นที่ทาง ASL มองไว้วันนี้ครับที่พอจะแนะนำนักลงทุนนะครับวันนี้
ตัวแรกเป็น Advance นะ
ครับอื
Advance อย่างที่บอกก็คือว่าเราถ้าเป็นด้านพื้นฐานเองเนี่ยเรารอจังหวะที่จะเข้าไป
ม
valuation เขาอยู่
ครับอืม
นะครับเราก็รอเข้าไป มี analyst meeting เราเข้าไปแน่นอนนะครับรอบนี้ก็คงจะชัดเจนแล้วล่ะมันมี
อืมอืม
story แล้วก็มีความชัดเจนใน ในแง่ของการทำ projection ออกมาว่าเขาจะได้ราคาเท่าไหร่นี่
ครับอืม
ได้ละ
อืม
ส่วนในเชิงเทคนิคเองเนี่ยคือถ้าเรามอง weekly chart
ครับ
คือตัวนี้ต้องมอง weekly chart นิดนึงเขาจะจบรูปแบบแอ่งกระทะคว่ำเนี่ยจะมีแนวรับหลักอยู่ที่202บาทกับ201บาท
ครับ อืม
นะครับเป็นจุดซื้อระยะสั้นแล้วก็ซื้อระยะกลางบางส่วนนะครับคือซื้อระยะกลางบางส่วนแต่ถ้าทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยในความไม่แน่นอนของการ
ครับ
ในเรื่อง support ตรงนี้เองเนี่ยมันอาจจะถ้าหลุดจาก201เนี่ยเราระยะสั้นๆเราไม่เล่นกับเขา
ครับอืม
นะครับอันนี้จะเป็นภาพงั้นไปแล้วก็ในเหตุผลของการเกิด technical rebound ใน weekly chart ตัวนี้ก็คือว่าถ้าสัญญาณ indicator อยู่ในระดับต่ำเท่านั้นเองใน weekly chart คือถ้าต่ำๆอย่างนี้เองเนี่ยการซื้อถือก็ค่อนข้างคือทยอยซื้อถือจะปลอดภัย
ครับอืม
นะครับอย่าลืมว่าหุ้นตัวนี้เองเนี่ยเป็นหุ้นที่มี dividend ที่ค่อนข้างจะดี
ครับใช่อืม
ราคาต่ำลงมาเองเนี่ย
dividend ก็ยิ่งเยอะขึ้น <chuckles>
คือบางคนก็อาจจะกังวลว่าเขาอาจจะจ่าย dividend น้อยน้อยน้อยกว่ารอบที่ผ่านมา
อืมอืมอืม
แต่ยังเกิดความไม่แน่นอนอยู่
ครับอืม
เพราะว่าการที่เขาสามารถที่จะจ่ายเงินค่า license ได้ทันทีเลยนั่นนะเขาอาจจะต้อง มีการคำนวณอะไรล่วงหน้าไว้แล้ว นะครับอันนี้ก็ต้องรอดูเขาก่อนนะครับนะฮะนี่เป็นสิ่งที่ต้องติดตามอยู่แล้ว
อืมครับ อืม อืม ครับครับอืม
นะครับแล้วก็มีของ InTouch อีกตัวหนึ่ง InTouch ก็โอ้โหต่ำมาก
อืม ครับอืม
ก็จบรูปแบบคล้ายๆกัน2ตัวนี้เหมือนกันเลยนะครับแต่
ครับอืม
InTouch จะเป็นรูปแบบตัว M ขาลงอยู่ที่ 67.50 ครับ
ครับอืมก็ถือว่าทั้งสองตัวนี้น่าจับตามองนะครับช่วงนี้
ใช่ใช่น่าจับตามอง
แล้วมีตัวอื่นอีกไหมครับ สำหรับ
มีตัวอื่นอีกไหมอย่างเมื่อสักครู่นี้ผมพูดถึงแบงก์
ครับอืม
อย่างแบงก์เองเนี่ยที่ถูกขายลงมาหนักๆเลยในช่วงที่ผ่านมานั่นก็คือตัวของ K-Bank
ครับครับ
นะครับกสิกรไทยเพราะกสิกรไทยถูกขายลงมาหนักเข้าเนี่ยมันเริ่มที่จะทำ
อืม
bottom
อืม
เขาเรียกว่าทำ lower up
ครับ
ทำจุดสูงจุดต่ำใหม่ขึ้นมาทีละนิดจุดต่ำสูงขึ้นมาทีละนิดทีละนิดละ
อืมครับครับ
แล้วก็จะเห็นได้ว่าแต่แรงขายยังมีอยู่นะผมต้องบอกก่อน
อืม
นะครับจนกว่าจะสิ้นสุดเดือนพฤศจิกายนไป
อืม
เพราะฉะนั้นเองเนี่ยเราก็เลยมองเห็นว่ามี
ครับ
double bottom อยู่ที่168 168 บาทถึง167
ครับ
บาทต้อง2จุดเนี้ย
อืม
นะครับเป็น support line ที่สำคัญที่คุณคือสมมติว่าระดับราคาวันนี้ sideway สักนิดหนึ่ง
ครับ
คุณจะซื้อราคาไหนก็แล้วแต่ neckline สุดท้ายก็คือ 167.50 นะครับแนวต้านก็จะอยู่ที่171
ครับอืม
บาท 50 สตางค์ถ้าผ่านขึ้นไปก็ไปมอง
อืม
174.5 นะครับตัวของ
อืม
InTouch เมื่อสักครู่พูดถึงแต่ support ที่มา
ครับครับ
67.50 แนวต้านก็จะอยู่ที่ระดับราคา 69.75 นะครับคือเรามองว่า
อืม ครับอืม
ในระยะสักสัปดาห์หนึ่ง 69.75 เนี่ยน่าจะผ่านขึ้นมาเป็น buy signal แล้วเราก็จะเห็น
อืม ครับอืม
InTouch กลับตัวขึ้นไปได้ ในช่วงราคาเดิม
อืมครับอืม
นะครับอันนี้จะเป็นจุดหนึ่งเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาก็ปรับตัวลงมาตอบรับข่าวต่างๆไปหมดละตัว Advance เมื่อสักครู่เราคุยแต่
ครับอืม
support ที่ 202 กับ 201 นะครับแล้วก็จะมีมองว่า
ครับอืม ครับ
แนวต้านจะอยู่ที่212 กับ213 บาทครับ
ครับอืม โอเคครับอันนี้ก็เป็น3ตัวนะครับ
ครับ
ครับแล้ว มีสมาชิกถามครับ แล้วกลุ่มค้าปลีกตอนนี้น่าสนใจไหมครับ
กลุ่มค้าปลีกมีเป็นรายตัวมาให้ผมไหมฮะ
เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวผมเดินไปดูนิดนึง
มีค้าปลีกมีขายเป็นรายตัวไหม
มีตัวของ อันนี้อะไรโฮมโปรครับ
อ๋อกลุ่มโฮมโปรเมื่อวานก็เห็นมีแรงเข้ามาซื้ออยู่พอสมควรอย่างกรณีของโฮมโปรเองเนี่ย
ครับ
เราจะเห็นว่าเมื่อวานนี้ไม่ได้ทำจุดต่ำใหม่กว่า66.80 บาท
ครับ
นะครับ6บาท80 ตังค์แล้วก็เริ่ม rebound กลับขึ้นไปเพราะฉะนั้นถ้าเรามองจากวันนี้เองเนี่ยที่ทำแท่งเทียนคู่อย่างนี้เนี่ยโอกาสที่จะสร้างจุดต่ำอยู่ที่ 6.8 อีกครั้งหนึ่งก็มีอยู่เหมือนกัน
ครับ
แต่ครั้งนี้เองเนี่ยถ้าสร้างสมมติว่า6.8 6.85 นี่เป็น support หลักของเขาอยู่แล้วนะ
ครับ
ถ้าไม่ได้ต่ำกว่า 6.80 เนี่ยใครที่มีถือไปก่อน
ครับ
นะครับแต่ใครที่ยังไม่มีเนี่ยก็หาจังหวะซื้อแถวๆนี้นะครับแล้วก็การ rebound กลับน่าจะเป็นรูปแบบตัว V ได้
ครับ
คือก็จะสร้างเป็น double bottom 2วันติด triple bottom 3วันติดแล้วก็จะ rebound นะครับคาดการณ์ในรูปแบบอย่างนั้นไปส่วนแนวต้าน
ครับ
ระยะ day วันนี้ก็คือระยะวันก็คือ7.15 บาทผ่านขึ้นไปก็ดี
ครับ
นะครับ
อันนี้ก็เป็นตัวของ Home Pro นะครับ
ผมบอกก็ดูโดดเด่นขึ้นมานะครับแล้วก็ตัวของ
ครับ
ค้าปลีกอีกแล้วฮะ
ครับ ดีพีลูกค้าสมาชิกถามมาตัว Home Pro
ครับมีตัวอื่นอีกไหมเอ่ย
ครับ อันนี้ นี่ตัวนี้ครับ PS ครับพฤกษาครับอสังหา
พฤกษานี่อยู่กลุ่มอสังหาริมทรัพย์นะ
ครับครับอสังหาครับตัวพฤกษาครับ
ตัวพฤกษานะครับถ้าเรามองอย่างนี้ก็คือตัวของพฤกษาเองเนี่ย ระยะสั้นๆมีการคือในช่วงที่ผ่านมาเขาปรับตัวลงมาละในกลุ่มของ property เองเนี่ยตอนนี้เองเนี่ยจะมองเป็นทิศทางขาขึ้นอย่างเดียวยังค่อนข้างจะลำบากต้องรอดูเศรษฐกิจฟื้นตัวในปีหน้านะ
ครับอืม อืม ครับ อืมอืม
อันนี้เป็นภาพหลักเพราะฉะนั้นพฤกษาก็มีโอกาสที่จะ
ครับ
นิ่งๆทรงๆตัวหรือปรับตัวลงมาที่บริเวณ26บาท25 สตางค์จุดหนึ่งแล้วก็25บาท75
ครับ
สตางค์ไอเดียแถวๆนี้จะสำคัญมาก
อืม ครับ
นะครับ ก็มีโอกาสปรับตัวลงมาก็จะดูว่าจะสร้าง bottom ตรงไหนอีกครั้งหนึ่ง
อืมอืมอืม
นะครับ ใครที่ยังไม่มีอาจจะต้องรอสักนิดหนึ่ง
ครับอืม
จุดที่รอคือรอ support ยืนให้ได้กับอีกจุดหนึ่งก็คือถ้าสามารถที่จะ
ครับ
break up สร้าง ผ่านขึ้นไปเลยนะก็คือประมาณ27บาท50
ครับอืม
สตางค์ก็ถือว่าเป็น buy signal
อื ม
short term ก็ดู volume ประกอบกันสักนิดหนึ่งถ้า volume มาแล้วก็ follow buy ได้สบายสำหรับคนที่ยังไม่มีแต่คนที่มีเนี่ยคือถือแล้วก็ดูที่จุด
ครับอืม
support หลักของเขาก็คือ25บาท75 สตางค์ถ้าไม่ได้ต่ำกว่าลงมาโอเค นะครับ
อืมครับครับโอเคครับพอดีเวลาเหลืออีกสักหน่อยครับคุณธวัชชัยจะฝากอะไรถึงนักลงทุนไหมครับวันนี้
อ๋อ ก็ฝากถึงนักลงทุนว่าสิ่งหนึ่งที่เรามี service แล้วก็ใกล้ชิดกับนักลงทุนทุกท่านที่เป็นออนไลน์นะคือคุณทุกๆคนมี
ครับ
mobile
อืม
อยู่แล้วคุณก็สามารถที่จะคีย์คำถามเข้ามา ถามในห้อง chat room ของเราได้
ครับ
นะครับในฝ่ายวิเคราะห์ของเราจะมีทีมงานที่คอยตอบคำถามจะคอยหาข่าวตอบคำถามนะครับนะฮะเพียงแต่ว่าท่าน
อืม ครับ
sign in เข้ามาเป็นลูกค้าของเราเท่านั้นเอง
ครับอืม
นะครับแล้วก็สามารถเปิดบัญชีได้แล้วนะผ่านทาง แอปพลิเคผ่านทางเว็บไซต์ของ slsecurity.com
ครับอืม
นะครับเข้ามาแล้วก็มา sign in ผ่านตรงนั้นไปเลยจะมีเจ้าหน้าที่ตอบกลับไปเลยทันทีอันนี้ช่องทางค่อนข้างจะง่ายในการเปิดบัญชี
ครับ อืมอืม ครับครับ
นะครับแล้วก็พอเปิดเสร็จเดี๋ยวทางด้านเจ้าหน้าที่ก็จะติดต่อกลับไปแจ้งถึงโปรโมชั่นแล้วก็สิทธิประโยชน์ที่นักลงทุนจะได้รับในกรณีที่เป็นลูกค้าของเรานะครับ
ครับอืมครับครับก็ต้องวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณธวัชชัยอย่างยิ่งนะครับที่เข้ามาร่วมพูดคุยกันครับ
ครับ ครับยินดีครับโชคดีมีกำไรทุกท่านสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับต้องขอบคุณคุณธวัชชัยนะครับอัศวพรชัยท่านเป็นรองกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ ASL นะครับที่เข้ามาร่วมพูดคุยให้ความรู้กับเรานะครับเป็นประจำทุกวันพฤหัสกับวันศุกร์นะครับก็วันนี้คุณธวัชชัยก็ยังมองนะครับตลาดนั้นโอกาสที่ช่วงเช้านี้อาจจะมีแรง ขึ้นไปได้ก่อนนะครับแต่ก็อาจจะมีแรง take profit ขายทำกำไรออกมาเป็นในกรอบแกว่งตัวในกรอบสั้นๆอย่างลักษณะเดิมอยู่นะครับโดยให้แนวต้านสำคัญวันนี้อยู่ 1390 ถึง 1393 นะครับส่วนแนว support หรือแนวรับก็อยู่ที่ 1380 หากหลุดก็อยู่ที่ 1373 เป็นสำคัญนะครับ ก่อนจะพักเบรกช่วงนี้นะครับก็ฝากข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ ในส่วนของการอบรมสัมมนานะครับองค์ความรู้นะครับที่ทาง SRP Media และ Stockfocus นะครับจัดขึ้นที่จะจัดขึ้นในวันที่ 20 ธันวาคมนี้นะครับที่โรงแรม The Emerald รัชดานะครับตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานะครับก็ตอนนี้ก็เริ่มมี ผู้สนใจนั้นทยอยสมัครเข้ามา กันบ้างแล้วนะครับท่านนักลงทุนท่านใดที่ชมรายการอยู่และสนใจนะครับก็เรียนเชิญนะครับเพียงท่านละ 5,000 บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็สอบถามรายละเอียดนะครับได้ที่เบอร์ 0806150202 นะครับ 0806150202 นะครับก็โทรเข้าไปสอบถามรายละเอียดแล้วก็สำรองที่นั่งกันได้นะครับก็จะได้รับการถ่ายทอดองค์ความรู้นะครับจากท่านอาจารย์สมศักดิ์ นนทกนกนะครับท่านเป็นอาจารย์ที่มากความรู้ความสามารถนะครับที่ เป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ มหาลัยมหิดลนะครับสอนนักศึกษาเกี่ยวกับการลงทุน ที่เป็นนักลงทุนต่างชาตินะครับแล้วก็ ให้เกียรติกับทางเรานั้นได้มาถ่ายทอดองค์ความรู้ของท่านที่มีนะครับในการประเมินหามูลค่าหุ้นที่แท้จริงนะครับรวมถึงหลักคิดแนวคิดการค้นหาหุ้นปัจจัยพื้นฐานด้วยปัจจัยพื้นฐานนะครับเพื่อที่จะลงทุนแล้วก็ให้ประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวท่านเองนะครับอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ น่าสนใจแล้วก็น่าเรียนรู้เป็นอย่างยิ่งนะครับท่านใดสนใจนะครับก็สามารถโทรไปได้ที่เบอร์ 0806150202 นะครับสอบถามรายละเอียดแล้วก็สำรองที่นั่งกันได้นะครับเดี๋ยวในช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาในช่วงสุดท้ายของรายการครับ